ไขมันจำเป็นช่วยได้อย่างมากนะคะ หรือเป็นลักษณะของการเกิดรังแคแบบ primary keratinization disorder อันนี้ก็คือต้องใช้กรดไขมันนะคะ หรือว่าเป็นโรคทาง immune mediated นะคะ อย่างเช่น sebaceous adenitis อย่างนี้ก็มีการใช้กรดไขมันเพื่อช่วยรักษาโรคกลุ่มนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ <coughs> อันแรกนะคะ เราสามารถใช้กรดไขมันจำเป็นนะคะ ในการแก้ภาวะความผิดปกติของสุนัขเช่น ผิวแห้ง ขนหยาบนะคะ อันนี้เป็นรูปที่แสดงถึง ภาวะที่เรียกว่า xerosis นะคะ ก็คือผิวผิวแห้งนะคะ อันนี้เราเราจะเห็นในคนได้ชัดนะคะ ผิวในในสุนัขเนี่ยจะดูได้ยากยกเนื่องจากว่าเขามีขนปิดไว้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าบริเวณที่ไม่มีขนแล้วเห็นเป็นแบบนี้ เราก็จะเรียกเป็นภาวะ xerosis นะคะ <coughs> ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว กรดไขมันนะคะที่ถ้าถ้าเป็นสุนัขที่มีขนที่มีสุขภาพดีเห็นไหมคะ จะเป็นดังรูปนี้นะคะ มองไกลๆนอนอยู่ตามกลางแดดนะคะ จะเห็นเลยว่าเป็นเงามันเห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ เมื่อเทียบกับรูปด้านอีกอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ขาดกรดไขมันจำเป็น จะเห็นว่าขนหยาบนะคะ ไม่มีการสะท้อนแสงใดๆ แล้วก็มีรังแคด้วยนะคะ ซึ่งในภาวะแบบนี้ค่ะ สามารถจะแก้ได้ด้วยการเติมกรดไขมันลงไปนะคะ กรดไขมันที่เติมลงไปเน้นหนักที่กรดไขมันโอเมก้าหก นะคะ ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้โดยตรงเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้เจ้าของไข้ใช้น้ำมันพืชธรรมดาเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นน้ำมันทานตะวันน้ำมันอะไรก็ได้ที่มีโอเมก้าหก เราก็ทราบอยู่แล้วว่าในน้ำมันพวกนี้จะมีโอเมก้าหกนะคะ โดยใช้ในขนาด หนึ่ง มิลลิลิตร ต่อกิโลต่อวันนะคะ อาจจะลำบากในการป้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยอร่อยนะคะ การกิน น้ำมันลงไปนะคะ อ่ะต่อมาก็คือในภาวะของการที่มีขนร่วงมากนะคะ จะเห็นว่าเห็นรูปไหมคะ ขนร่วงเป็นกระจุกกระจุกเลยนะคะ กองมาแบบประมาณประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆต้องหาก่อนร่วงเพราะอะไรนะคะ ร่วงเพราะอาหารไหม หรือร่วงเพราะเป็นโรค ถ้าร่วงเพราะเป็นโรคก็ต้องไปแก้นะคะ ไปแก้ไปแก้ที่โรคด้วยนะคะ ในขณะเดียวกัน ในขณะที่เราแก้โรค เราก็สามารถที่จะเติมกรดไขมันลงไปนะคะ เพื่อให้ภาวะนี้หายได้เร็วขึ้นนะคะ รวมไปถึงพวกกรดอะมิโนนะคะ หรือว่าวิตามินต่างๆ ก็จะมาช่วยในการ ในช่วยในกรณีของ excessive shedding แบบนี้ได้นะคะ อ่าต่อมาเรื่องการหายของแผลนะคะ สามารถที่จะทำให้แผลเนี่ยหายเร็วได้นะคะ เวลาที่ มีแผลที่หายช้านะคะ อาจารย์มักจะจ่ายกรดอะมิโนตัวหนึ่งนะคะก็คืออาร์จินีนนะคะ อาร์จินีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่แนะนำเลย เพื่อกระตุ้นการหายของแผลนะคะอาร์จินีนไปทำอะไรนะคะ อาร์จินีนจะไปทำให้เกิด ไปกระตุ้นทำให้เกิดเราเรียกว่า vascular growth factor นะคะจะไปทำให้เกิดสารตัวนี้มากขึ้น นะคะนะคะโดย pathway ก็คือจากอาร์จินีนไปเป็น nitric acid นะคะแล้วก็ทำให้เกิดการสังเคราะห์ vascular factor มากขึ้นนะ เมื่อหลอดเลือดแข็งแรงถูกไหมคะก็จะทำให้จ่ายเลือดมาเลี้ยงบริเวณที่เป็นแผลนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อเลือดเมื่อเลือดมาเลี้ยงปุ๊บมีอาหารนะคะไฟโบบลาสเข้ามาเพราะฉะนั้น wound healing ก็เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นเราจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเป็นแผลกว้างๆแบบนี้นะคะ นะคะก็จะต้องใช้แล้วล่ะนะคะหนึ่งในนั้นก็คือใช้อาร์จินีนก่อนในขณะเดียวกันนะคะก็จะมีการเติมนะคะพวกแร่ธาตุวิตามินต่างๆนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกรดไขมันโอเมก้าสาม นะคะกรดไขมันโอเมก้าสามเนี่ย จะช่วยลดการอักเสบที่เกิดขึ้น นะคะแล้วก็ทำให้ปฏิกิริยาการ healing นะคะเกิดขึ้นไปด้วยพร้อมๆกันเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าการอักเสบลดน้อยลงนะคะซึ่งในการใช้ การกระตุ้นให้มีการหายของแผลนะคะจะแนะนำให้ให้ ก่อนที่จะเกิดการผ่าตัดนะคะถ้าเรารู้ว่าจะต้องมีการผ่าตัดในเป็นการผ่าตัดที่ก่อให้เกิดแผลในในขนาดกว้างนะคะอันนี้ให้ให้ที่แปดอาทิตย์ก่อนกำหนดการผ่าตัดนะคะแล้วก็ให้ตามหลังอีกสี่สัปดาห์หลังจากที่มีการผ่าตัดแล้วอันนี้ก็จะทำให้แผลเนี่ยหายได้อย่างรวดเร็วนะคะ นี่เป็นบทบาทของกรดไขมันโอเมก้าสามนะคะในเรื่องของการหายของแผลนะคะทีนี้ในส่วนที่เป็น atopy นะคะในส่วนที่เป็น atopy เนี่ยนะคะเราพบว่ากรดไขมันเนี่ยช่วยได้มากนะคะกรดไขมันช่วยได้ในสองบทบาทเลยนะคะ บทบาทที่หนึ่งก็คือทำให้ skin barrier เนี่ยแข็งแรงขึ้น นะคะเพราะฉะนั้น skin barrier แข็งแรง ปราการแข็งแรงใช่ไหมคะกำแพงแข็งแรงเพราะฉะนั้นผู้ร้ายนะคะ atopy ก็คือผู้ร้ายอยู่ในสิ่งแวดล้อมถูกไหมคะผู้ร้ายเป็นโมเลกุลเล็กๆที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นโมเลกุลเล็กๆนั้นก็ไม่สามารถผ่านกำแพงที่แข็งแรงลงมาได้เพราะฉะนั้น เมื่อเมื่อไม่มี allergen เข้าไปในร่างกาย ก็ไม่มีอาการคัน อาการคันน้อยลง ถูกไหมคะ อันนั้นก็คือบทบาทของกรดไขมันที่ไปทำให้ผิวหนังมีความแข็งแรงขึ้นนะคะ บทบาทที่สองนะคะในการใช้กรดไขมันก็คือไปลดการอักเสบนะคะ ไปลดการอักเสบของ atopy ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ เมื่อภาวะ atopy เกิดขึ้นไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการอักเสบของผิวหนัง นะคะกรดไขมันถ้าใช้ไปตรงนี้ก็จะไปลดการอักเสบของผิวหนัง เมื่อผิวหนังอักเสบน้อยลง อาการคันก็น้อยลงนะคะ ในภาพเป็นสุนัขพันธุ์ปั๊ก นะคะที่เป็น atopy นะคะเราคงคุ้นกันดีอะนะคะสุนัขพันธุ์ปั๊กเนี่ยเป็นสุนัขที่หนึ่งใน popular ที่เป็น atopy มากนะคะจะเห็นว่า บริเวณผิวหนังบริเวณคอเห็นไหมคะ นะคะลงมาถึงท้องขาหนีบอันเนี้ยมีการอักเสบเกาคันจนในที่สุดผิวหนังหนาตัวขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสีนะคะเราเรียกว่าเกิด hyperpigmentation นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะลดการอักเสบลดการคันก็คือต้องไปลดที่การอักเสบงั้นกรดไขมันก็สามารถจะช่วยได้นะคะเพื่อลดการอักเสบแล้วก็ลดอาการคันได้นะคะ อ่า ในแง่มุมมองที่หนึ่งที่เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าตัวกรดไขมันเนี่ยจะมาช่วยทำให้ปราการแข็งแรงกำแพงแข็งแรงขึ้นนะคะซึ่งในจุดนี้นะคะกรดไขมันที่ทำหน้าที่หลักตรงนี้ก็คือกรดไขมันโอเมก้าหก นะคะเป็นกรดไขมันโอเมก้าหก นะคะในส่วนของการลดการอักเสบนะคะการลดการอักเสบเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าที่ของกรดไขมันโอเมก้าสามก็คือ อี พี เอ นะคะในขณะเดียวกันเราอาจจะใช้กรดไขมันโอเมก้าหกมาช่วยลดการอักเสบได้ด้วยนะคะซึ่งกรดไขมันโอเมก้าสาม อี พี เอ นะคะจะมีขนาดที่ใช้นะคะเพื่อวัตถุประสงค์ในการลดการอักเสบในที่นี้ก็คือใช้ในขนาด สี่สิบ ถึง แปดสิบ มิลลิกรัมต่อกิโลต่อวันนะคะอาจจะกระจายให้เป็นสองมื้อหรือว่าให้มื้อเดียวก็ได้นะคะซึ่ง ถ้าเราให้ไม่ถึงโดสเนี้ยมันจะมันจะไม่สามารถลดการอักเสบได้นะคะผลิตภัณฑ์ของกรดไขมันในปัจจุบันนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในรูปยาเม็ดนะคะที่เป็นแคปซูล softgel นะคะก็ออกแบบมาเพื่อให้มีการให้กรดไขมันได้ง่ายนะคะ มันจะมีขนาดที่เป็น สี่ร้อย นะคะเป็นเป็นเป็นกรดไขมัน อี พี เอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถ้าเป็นในลักษณะนี้ก็สามารถที่จะให้ได้ในลักษณะ ห้า กิโลเมตรนะคะซึ่งก็จะ ให้ได้อย่างให้ได้โดยที่แบบว่า ไม่ไม่ต้องคำนวณยามากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า สิบ กิโลก็ใช้ สอง เม็ดต่อวันนะคะ อันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์นี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณหมอสามารถเลือกใช้ได้เพื่อเพื่อเราจะได้จ่ายยาได้สะดวกนะคะ ไม่มันมันหักเม็ดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ในขนาด สี่สิบ บางทีก็อาจจะเป็นประมาณ ห้าสิบ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าโดสได้ถึง แปดสิบ มิลลิกรัมต่อกิโลต่อวันนะคะ ในส่วนที่เป็นโอเมก้าหก ถ้าเราอยากจะใช้เพื่อลดการอักเสบก็ต้องใช้โอเมก้าหกที่เป็น จี แอล เอ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกขนาดหนึ่งนะคะ เป็น สิบ มิลลิกรัม per กิโล นะคะ แล้วก็ต่อวันนะคะ ระยะเวลาที่ใช้จนถึงเห็นผล อันนี้คือต้องใช้นาน แปด สัปดาห์นะคะ ต้องใช้นาน แปด สัปดาห์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันมันจะไม่ได้เห็นผลในระยะเวลาสั้นนะคะ บทบาทตรงนี้นะคะก็คือ <coughs> จะช่วยลดการอักเสบใช่ไหมคะ ถ้าเราให้กรดไขมันจำเป็นตรงส่วนนี้ลดการอักเสบไป บทบาทก็จะคือทำให้ลดการอักเสบลงนะคะ ลดอาการคันลง เพราะฉะนั้นผลพวงที่ตามมาก็คือถ้ามีการให้ยาลดการอักเสบร่วมด้วย เช่นอาจจะเป็นสเตียรอยด์หรืออาจจะเป็นยากลุ่มอื่นที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก็ตาม ก็จะเป็นการลดปริมาณของยา ต่างๆเหล่านั้นลงนะคะ เพราะว่าอาการคันลดลงแล้วนี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ยาแก้คันมากนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ อาจารย์ก็จะ สรุปไว้ว่าเวลาที่เราให้ อี พี เอ นะคะไป หรือเวลาที่เราให้ จี แอล เอ ไป สิ่งที่เราได้ก็คือเอโคซานอยด์สองตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นเอโคซานอยด์ที่ยับยั้งการอักเสบ ไม่ก่อให้เกิดไม่ก่อให้เกิดการอักเสบนะคะ ช่วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะใช้ทั้งสองตัวช่วยกันได้ไหม ได้เลย นะคะ ถ้าเราสามารถป้อนได้นะคะ เพราะว่าทั้งสองกรดไขมันนี้ไม่ได้ขัดกันนะคะ ต่างคนต่างทำงาน แต่ว่าจะช่วยเสริมฤทธิ์กันในแง่ที่จะลดนะคะ การอักเสบลงได้นะคะ อีกความผิดปกติหนึ่งนะคะ ที่กรดไขมัน ไม่อิ่มตัวจำเป็นเนี่ยสามารถช่วยได้นะคะ ก็คือ โรคที่เกี่ยวข้องกับการเกิดรังแคนะคะ เราเรียกว่าเป็น primary keratinization disorder นะคะ เป็น เป็นความผิดปกติของการ เปลี่ยนชั้นของผิวหนังนะคะ ซึ่งใน ในกลุ่มนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม โรคนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเป็นโรค ที่ ไม่ได้ขาดวิตามิน A ค่ะนะคะ แต่ถ้าให้วิตามิน A ไปแล้วเนี่ยจะ ลักษณะของผิวหนังนะคะจะดีขึ้นนะคะ เราเรียกว่าเป็นวิตามิน A responsive dermatosis ซึ่งเราพบได้มากในสุนัขพันธุ์ค็อกเกอร์นะคะ อันที่สองก็คือเป็นโรคเราเรียกว่า ichthyosis มันเป็นโรคที่มีรังแคนะคะ รังแคก็จะเหมือนเป็นแผ่นบางๆ ลักษณะของรังแคนะคะ เป็นแผ่นบางๆนะคะอ่าอันนี้จะเป็นโรคที่พบได้มากในสุนัขพันธุ์ Golden Retriever นะคะ อันต่อมาก็คือ idiopathic seborrhea นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเกิดรังแคแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะ ซึ่งจะพบได้บ่อยในสุนัขพันธุ์ค็อกเกอร์นะคะ โรคที่สามนะคะ <coughs> การรักษาทั้งสามโรคนี้นะคะก็สามารถที่จะใช้กรดไขมันจะกรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นได้ก็คือใช้ พี ยู เอฟ เอ นะคะหรืออาจจะใช้สารพวกเรตินอยด์นะคะในการช่วยนะคะ <coughs> โดยโดยเรตินอยด์จะไปมีฤทธิ์ในการควบคุม การการเปลี่ยนชั้นของเซลล์ผิวหนังนะคะเรตินอยด์ก็จะไปลดการสร้างซีบุมนะคะแล้วก็ ทำให้เกิดรังแคเนี่ยได้น้อยลงนะคะ มีในปัจจุบันก็มีการใช้พวก ไอโซเตตาโนอินนะคะ เป็นเรตินอยด์ที่ใช้ในกลุ่มของอันนี้นะคะเป็นการใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ในบางครั้งเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากกว่าวิตามิน เอ ด้วยซ้ำไปนะคะ อีกโรคหนึ่งนะคะที่ สามารถที่จะช่วยให้อาการของโรคดีขึ้นได้ก็คือโรคที่เรียกว่า ichthyosis นะคะโรคนี้จริงๆอ่ะเราไม่ค่อยเจอแล้วในปัจจุบันนะคะโรคนี้เป็นโรคที่เป็นความผิดปกติของการเปลี่ยนชั้นของผิวหนังนะคะเปลี่ยนชั้นของ epidermis นะคะและเป็นโรคทางพันธุกรรมนะคะเราเรียกว่า genetic keratinization problem นะคะซึ่งอันเนี้ยเราจะพบว่าสัตว์ที่เป็นโรคนี้จะเป็นตั้งแต่เด็ก นะคะจะเป็นตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นความผิดปกติของยีนนะคะยีนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับขบวนการ turnover หรือการเปลี่ยนชั้นของผิวหนังนะคะ โรคนี้จะพบอาการก็คือจะมีรังแคหนาหนาๆนะคะที่บริเวณเท้าแล้วก็อยู่ตามตัวนะคะรังแคมันจะเป็นเป็นแผ่นๆนะคะเหมือน เหมือน เหมือนเหมือนเวลาที่เราหุงข้าวอ่ะแล้วเราก็เห็นแผ่นแผ่นข้าวเกาะที่ฝาหม้อข้าวนะคะเป็นแผ่นบางๆแบบนั้นนะคะอันนั้นอันนั้นเป็นลักษณะของรังแคที่ที่เราพบได้ในโรคนี้นะคะ โรคนี้เนื่องจากว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมเพราะฉะนั้นก็จะมีพันธุ์ที่มีความผิดปกติของยีนนี้อยู่นะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็น Golden Retriever นะคะ นอกจากนี้ก็พบใน Cocker นะคะใน King Charles นะคะเนื่องจากโรคนี้เป็นโรคที่มีความผิดปกติที่ยีนเดียวเขาสามารถที่จะวินิจฉัยได้ด้วยการทำ พี ซี อาร์ นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเช็ค Golden Retriever ตัวใดๆก็ได้ว่าเป็นตัวพายีนที่ผิดปกตินี้ไปหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการคัดทิ้งพ่อแม่พันธุ์ที่นำพาเอายีนที่ผิดปกตินี้ออกไปเพราะฉะนั้นในปัจจุบันตัวพ่อแม่พันธุ์ Golden Retriever ที่ที่ที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีโรคนี้อยู่แล้วเรียกได้ว่าไม่มีก็ได้นะคะเพราะว่าการการเช็คโรคนี้ทำได้ง่ายมากนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเจอนะคะเราก็จะเจอสุนัขที่เป็นโรคนี้ตั้งแต่เด็กนะคะทรีทเมนต์ทำอย่างไรนะคะเนื่องจากเป็นโรคจริงๆแล้วเป็นโรคที่ไม่หายเพราะว่าความผิดปกติอยู่ในยีนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือเป็นการรักษาตามอาการนะคะเราก็อาจจะใช้เนื่องจากมีรังแคตลอดเวลาเราก็เลยต้องใช้แชมพูที่ช่วยจัดการกับรังแค นะคะก็คือเป็น keratolytic shampoo นะคะมีการใช้ กรดไขมันจำเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นร่วมด้วยนะคะหรืออาจจะใช้เป็นพวก สารสารสังเคราะห์กลุ่มเรตินอยด์ได้นะคะเพื่อบรรเทาอาการลดการเกิดรังแคเนี่ยไปนะคะ <coughs> ต่อมานะคะ มีเป็นความผิดปกติทางด้านของการเปลี่ยนชั้นของผิวหนังเหมือนกันนะคะ เราเรียกว่า secondary seborrhea ซึ่งสามารถจะใช้กรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ <coughs> secondary seborrhea หมายความถึงการเกิดรังแคที่มีโรคหลักอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็น hypothyroid นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการขาดสารอาหารนะคะแล้วก็มีรังแคเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของ atopy แล้วมีรังแคเกิดขึ้นอันนั้นก็ถือเป็น secondary seborrhea นะคะ ทีนี้ เวลาที่เกิดขึ้นอย่างในรูปนะคะก็จะมีรังแคนะคะอย่างเช่นอันบนบนหัวของสุนัขตัวนี้นะคะหรือว่าที่เท้านะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องหา primary cause ก่อนนะคะอาจจะต้องมีการซักประวัตินะคะดูว่ามีสาเหตุหลักอะไรหรือเปล่านะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะเวลาที่เรารักษารังแคเหล่านี้ก็จะต้องมีการรักษาสาเหตุหลักไปด้วยพร้อมๆกันนะคะเพราะมิฉะนั้นโรคก็จะกลับมาได้ใหม่นะคะทีนี้ในการรักษารังแคตรงนี้นะคะ สามารถที่จะใช้เป็นอาหารนะคะที่เสริมเข้าไปเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นเติมเข้าไปได้นะคะรวมไปถึงมีการให้วิตามิน อี นะคะมีการให้สังกะสีนะคะหรือแร่ธาตุอื่นๆเสริมอันนี้ก็จะช่วยในการลดรังแคที่เกิดขึ้นได้นะคะพร้อมๆกับการรักษา primary cause อ่านะคะโรคอีกโรคหนึ่งนะคะที่สามารถจะจัดการได้ด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มโอเมก้าสามนะคะก็คือ sebaceous adenitis นะคะ sebaceous adenitis ที่พบในสุนัขขนยาวเราจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะเราจะเรียกว่าเป็น granulomatous sebaceous adenitis นะคะซึ่งโรคนี้จะเป็นโรคที่ เป็นพันธุกรรมนะคะแล้วก็พบได้ในถ้าในกรณีที่เจอเป็นสุนัขขนยาวเนี่ยอาจจะเจอในอาคิตะ นะคะ นะคะ หรือว่าเจออย่างอย่างที่อาจารย์เจอเนี่ยอาจารย์จะเจอในไซบีเรียนนะคะซึ่งก็จะมีลักษณะของ clinical sign ที่ค่อนข้างจำเพาะนะคะแล้วก็พอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะนึกถึงโรคของ sebaceous adenitis นะคะ รอยโรคอาจจะเป็น localize เป็นเฉพาะจุดก็ได้นะคะอย่างอย่างในกรณีของไซบีเรียนตัวนี้ก็จะเป็นแค่บริเวณ temporal area นะคะที่แสดงอาการของ sebaceous adenitis นะคะ predisposing breed นะคะของโรคนี้ก็ได้แก่พวกอาคิตะนะคะอย่างในรูปนี้เป็นอาคิตะแล้วก็ใน standard poodle นะคะก็จะมีเป็นโรคนี้ได้มากนะคะ การรักษา sebaceous adenitis นะคะสามารถจะใช้เป็น polyunsaturated fatty acid กลุ่มโอเมก้าสามได้นะคะร่วมกับแชมพูที่ช่วยขจัดรังแคนะคะสุนัขที่เป็นโรคนี้จะมีขนที่ติดกันเป็นเป็นแพ นะคะเราเรียกว่า matted hair นะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้แชมพูที่มีคุณสมบัติในการจัดการกับรังแคกลุ่มนั้นนะคะเพื่อเพื่อช่วยบรรเทาอาการไปได้นะคะต้องใช้เป็น medicated shampoo นะคะ แล้วก็ร่วมกับกรดไขมันจำเป็นนะคะกลุ่มโอเมก้าสามจะได้ลดการอักเสบนะคะของอตัวต่อมซีเบเชียสนะคะ โรคอีกอสองโรคนะคะที่สามารถจะใช้เป็นกรดไขมันกลุ่มโอเมก้าสามได้นะคะก็คือเป็นโรคภูมิคุ้มกันนะคะทำลายตัวเองนะคะอย่างเช่นโรค ซี แอล อี นะคะ Cutaneous Lupus Erythematosus นะคะหรือเป็นโรคที่เป็น Immune Mediated เช่น Dermatomyositis นะคะ Dermatomyositis ก็จะพบได้มากในสุนัขพันธุ์คอลลี่นะคะ หรือว่าเป็น ซี แอล อี ก็จะพบได้มากเหมือนกันในสุนัขพันธุ์คอลลี่นะคะพวกอย่าง ซี แอล อี เนี่ยก็จะมีรอยโรคที่บริเวณ planum nasale นะคะมีการ erosion นะคะหรือสูญเสียสภาพของผิวหนังบริเวณนี้ไปเกิดจาก autoimmune นะคะ มามาทำลายนะคะผิวหนังบริเวณนี้นะคะ เป็น immune เป็น autoimmune skin disease นะคะในอีกอันหนึงก็คือ lupoid นะคะ onychodystrophy นะคะอันนี้ก็จะเป็นโรคที่มีการทำลายที่บริเวณ nail bed นะคะเป็น immune เป็น autoimmune นะคะ skin disease มีการทำลายตรงบริเวณ nail bed ทำให้ เล็บที่เกิดขึ้นออกมานั้นเสียรูปไปนะคะ ดังนั้นในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะต้องใช้กรดไขมันนะคะ จำเป็นไม่อิ่มตัวจำเป็นชนิดที่ไปลดการอักเสบนะคะเพราะว่าพวกนี้จะเกิดการอักเสบเกิดขึ้นตลอดไม่ว่าจะเป็น ซี แอล อี นะคะหรือว่า dermatomyositis หรือ lupoid onychodystrophy ก็ตามจะมีขบวนการอักเสบเกิดขึ้นเนื่องจากมีการทำลายของผิวหนังนะคะหรือเป็นการทำลายของโคนเล็บดังนั้นกรดโอเมก้ากรดไขมันกลุ่มโอเมก้าสามนะคะที่ช่วยลดการอักเสบเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ในกรณีนี้นะคะ ร่วมกับวิตามิน E นะคะในกรณีของ ซี แอล อี เนี่ยวิตามิน E ก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะลดการอักเสบร่วมด้วยนะคะ จากไดอะแกรมที่อาจารย์เคยให้ดูก็จะมีการใช้วิตามิน E ไปช่วยลดการอักเสบได้เหมือนกันนะคะ <coughs> ทีนี้ทางด้านของแมวบ้างนะคะ เราก็จะมีการใช้ พี ยู เอฟ เอ ในการจัดการกับโรคผิวหนังในแมวได้เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างก็คือถ้าในกรณีที่ผิวหนังแมวที่เป็นมีผิวหนังแห้งนะคะ อย่างเช่น xerosis นะคะ หรือว่าขนเนี่ยไม่เป็นเงามันนะคะ ขนด้านนะคะ ขนหยาบนะคะ ก็มีการใช้กรดไขมันกลุ่มโอเมก้าหกนะคะ เพื่อรักษาสภาพความชุ่มชื้นของผิวหนังให้กับแมวได้นะคะ หรือการหายของแผลนะคะ การหายของแผลก็มีมีการ <coughs> มีการแอดลงไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นพวกโปรตีนนะคะ มีสังกะสีนะคะ แล้วก็มีการให้วิตามินซีนะคะ จริงๆแล้วใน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 เรื่องของกรดไขมันไม่อิ่มตัวกลุ่มโอเมก้าสามกับแมว แล้วในเรื่องของการหายของแผลนะคะอันนี้ไม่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 มีรายงานที่เป็น publication นะคะว่าว่ามีผลกับแมวโดยตรงนะคะ แต่ว่าการการให้ไปในในในบางบางกรณีก็ไม่ไม่ได้เกิดผลเสียใดๆนะคะ แต่ว่าในในด้านของ scientific paper นั้นไม่ได้มี data นะคะปรากฏในในส่วนที่เป็นแมว เช่นเดียวกับในสุนัขนะคะ ส่วนการลดการอักเสบนะคะในเรื่องของ feline atopy นะคะผิวหนังก็จะมีการอักเสบเช่นเดียวกับ atopy ที่เกิดขึ้นในสุนัขนะคะ เราพบว่า กรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อี พี เอ นะคะสามารถที่จะให้แมวได้ แล้วก็จะช่วยลดการอักเสบนะคะของผิวหนังในแมวได้ด้วยนะคะ มีการ ทำวิจัยนะคะ แล้วก็มี paper ที่ตีพิมพ์นะคะ ยืนยันว่ามีการลดนะคะการอักเสบของผิวหนังนะคะ โดยการใช้ กรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นนะคะ ในภาพนะคะจะมีเรื่องของการที่แมวเกาคันมากนะคะที่บริเวณหัวนะคะ เราเรียกว่าเป็น head and neck pruritus นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีลักษณะของขนร่วงแล้วก็ผิวหนังอักเสบนะคะ อันนี้จะเป็นรอยโรคที่เรียกว่า eosinophilic plaque นะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ จะเป็นรอยโรคที่เรียกว่า indolent ulcer นะคะ ทั้งสองรอยโรคนี้จะอยู่ในกลุ่มของ eosinophilic granuloma complex นะคะ ซึ่งเป็น reaction cutaneous reaction pattern ในแมวที่เจอได้ในแมวที่เป็นภูมิแพ้นะคะ หรือแมวที่เป็น กลุ่มที่มีพยาธิภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้การอักเสบที่เกิดขึ้นสามารถที่จะจัดการได้โดยการให้กรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นนะคะ <coughs> ในแมวพวกแมวพันธุ์สฟิงค์นะคะหรือแมว <coughs> เดวอนเล็กซ์นะคะเขาจะมีโรคนะคะเขาจะมีโรค <coughs> เฉพาะนะคะที่มักจะเจอได้บ่อยนะคะเราเรียกโรคนี้ว่า urticaria pigmentosa นะคะจะเจอได้บ่อยในพวกสฟิงค์ นะคะหรือเดวอนเล็กซ์นะคะอันนี้นะคะอาการที่เห็นเนี่ยจะเห็นเป็นลักษณะของ papule เล็กๆนะคะกระจายตามตัวนะคะหรือว่าตามหัวนะคะแบบนี้นะคะ <coughs> จะมีอาการคันมากนะคะอันนี้สามารถที่จะใช้เป็นพวกกรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นนะคะกลุ่มโอเมก้าสามที่จะช่วยลดการอักเสบได้นะคะในแมวที่มีความผิดปกติของผิวหนัง ในโรคนี้นะคะ <coughs> แมวที่เป็นสิวนะคะเราเรียกว่า feline acne เนี่ยก็สามารถที่จะใช้กรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นช่วยได้นะคะสิวของแมวนะคะจะเป็นที่บริเวณคางนะคะเป็นได้ตั้งแต่ดีกรีเล็กๆนะคะดีกรีอ่อนๆแบบนี้นะคะมีแค่ comedone ให้เห็นหรือว่าเป็นในลักษณะของการ อักเสบในระดับลึกเลยก็ได้นะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีการใช้ยาตัวอื่นร่วมด้วยเช่นยาปฏิชีวนะนะคะแต่อย่างไรก็ตามการอักเสบเกิดขึ้นตรงนี้ก็สามารถที่จะให้เป็นพวกกรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นกลุ่มโอเมก้าสามได้นะคะ <coughs> โรค immune mediated นะคะเช่นเดียวกับในสุนัขเช่นกันนะคะหรือโรค autoimmune skin disease นะคะ ก็พบได้ในแมวเช่นกันนะคะอย่างเช่น Pemphigus foliaceus นะคะ อ่านะคะอันนี้ ภาพนี้จะเป็นแมวที่เป็น Pemphigus foliaceus นะคะก็จะมีรอยโรคที่บริเวณหน้านะคะมีรอยโรคที่ใบหูด้านในนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะใช้ยากลุ่ม กรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นโอเมก้าสามนะคะกับวิตามิน อี ได้นะคะอันนี้ก็ professor Scott ก็ทำรายงานไว้เมื่อปี สองพันหนึ่ง นะคะ ซึ่งปกติแล้วยาที่เรามักจะใช้ก็จะเป็นกลุ่มสเตียรอยด์นะคะแต่ทีนี้ในกรณีที่จำเป็นหรืออยากจะลดปริมาณของสเตียรอยด์ลงนะคะลองใช้ยาในกลุ่มวิตามิน อี กับโอเมก้าสามช่วยลงไปนะคะก็จะเป็นการลดการอักเสบของผิวหนังที่เกิดขึ้นจากการทำลายตัวเองนะคะ หรือว่าเป็น โรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองอีกโรคหนึ่งก็คือ cutaneous reaction pattern นะคะอันนี้ก็จะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะก็คือจะมีรอยโรคที่บริเวณ planum nasale นะคะอันนี้ก็ professor Scott ก็ แนะนำให้มีการใช้กรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นนะคะกลุ่มโอเมก้าสามอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้ในการลดการอักเสบที่เกิดขึ้นกับผิวหนังบริเวณนี้นะคะ โดยสรุปนะคะการทำงานนะคะของกรดไขมันกลุ่มโอเมก้าสามกับโอเมก้าหกนะคะเรารู้จักเขาละว่าเขาที่มาหรือชื่อมาจากอะไรทำไมถึงเรียกโอเมก้าสามโอเมก้าหกนะคะความแตกต่างของกรดไขมันสองชนิดนี้แตกต่างกันตรงไหนนะคะแหล่งที่มาเราจะไปหากรดไขมันทั้งสองตัวนี้ได้อย่างไรในกรณีที่เราต้องการใช้เขานะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาดูว่า ในบทสรุปของเขาเวลาเรานำมาใช้ในวงการสัตวแพทย์นะคะเราสามารถที่จะนำมาใช้เป็น sole therapy ก็คือใช้แต่ตัวของเขาเองอันนี้ก็สามารถใช้ได้ในบางโรคนะคะที่กรดเป็นไม่มากก็สามารถจะใช้กรดไขมันทั้งสองชนิดนี้เพื่อแก้ไขความผิดปกติของผิวหนังได้หรือว่าอาจจะใช้เป็น adjunctive therapy ก็คือร่วมไปกับการรักษาหลักนะคะจะเป็นการใช้ยาตัวอื่นเป็นการรักษาหลักแล้วก็ใช้กรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นตรงนี้เป็นการรักษาประกอบด้วยกันนะคะ กรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นสามารถที่จะช่วยรักษาสภาพปกติของผิวหนังได้นะคะในกรณีที่มีผิวหนังแห้งขนหยาบหรือมีรังแคนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรดไขมันโอเมก้าหกทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีนะคะแต่ในส่วนของการลดการอักเสบ นะคะอันนี้ก็จะสามารถใช้เป็นกรดไขมันกลุ่มโอเมก้าสามนะคะหรือกรดไขมันกลุ่มโอเมก้าหกบางตัวที่มี ฤทธิ์ลดการอักเสบก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้สามารถจะใช้ทั้งสองตัวร่วมกันได้นะคะหรือจะใช้ตัวเดียวนะคะที่มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบก็ได้นะคะเพื่อช่วยลดการอักเสบของผิวหนังลงนะคะ ค่ะก็จบการบรรยายแค่นี้นะคะสำหรับเรื่องของกรดไขมันโอเมก้าสามและ